กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยมือสุดท้ายโค้งสุดท้ายได้อพี่น้องเด้อ นะครับ มันสิมีอยู่สองช็อตพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวเด้อมื้อนี้พี่น้องนะครับเนาะ วันที่หนึ่ง นะครับ ไทยออกสี่โมงครึ่ง ลาวออกสองทุ่มครึ่งพี่น้องนะครับเนาะจะได้เบิ่งกันแบบอิ่มตาอิ่มใจจ้าจะเลยพี่น้องนะครับสำหรับผลงานแนวทาง ลาวพัฒนาเริ่มต้นกันใหม่ของเดือน ตุลาพี่น้อง นะครับพ่อใจดีก็ได้หาอาจารย์มาเสริมปูแทนปูทดแทนปูก็ถือว่าผลงาน เป็นที่น่าพอใจ นะครับเป็นที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งพี่น้องนะครับสำหรับรัฐบาลไทย รัฐบาลลาวพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะผลงานของเพิ่นมื้อคืนนี้ลาวพัฒนาเป็นที่น่าพอใจที่สุดเป็นอย่างยิ่ง เพิ่นให้วิ่งเจ็ดพี่น้องนะครับ ออกมาเป็นจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับเจ๊อ้อยให้วิ่งเจ็ดกับเก้า จับคู่ให้พี่น้องโอ้ยเจ็ดสองกับเจ็ดสี่จะแม่นคักมันแน่แต่พ่อใจดีโปรโมทบ่เป็นพี่น้องโปรโมทบ่ได้ จักสิโปรโมทแบบใดคันว่าเจ็ดสี่ก็ตรงๆพี่น้องเจ็ดสองเป็นตัวกลับล่าง เจ็ดสี่เป็นตัวบนพี่น้องแนวทางของเจ๊อ้อยพ่อใจดีบอกได้เลยตั้งแต่คุกคีกันมาพี่น้องส่งแนวทางมาให้ถ้าเรามีจิตมีใจ สู่ให้นะพี่น้องแนวทางของเราบ่ธรรมดาบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวนะครับกับเจกัน นะครับเจกันนี่ก็เป็นอาจารย์ของเจ๊อ้อยอีกเทื่อนึงนะครับ สู้กันมาพี่น้องแต่เพิ่นก็บ่อยากอันนั้นปานใดล่ะ พี่น้องนะครับเนาะยาม แนวทางหลุดมาก็มีคำเว้าคำว่านะครับเพิ่นก็เลยบ่อยากอันนั้นปานใดหา อาจารย์ที่ผมเอาเข้ามาในช่องเนี่ยพี่น้องนะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ขอเพิ่นมาซอยแล้วผมก็เลย อ่ะสิให้ค่าน้ำชากาแฟดอกแต่ละงวด แต่ขอให้มาซอยผมแหน่ ก็เลยว่ากันแล้วผลงานเพิ่นก็เป็นที่น่าพอใจพี่น้องนะครับแม่นหลุดก็ใกล้เคียงเข้าก็ตรงๆนะครับจังได้ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อรัฐบาลไทยล่องเบิ่งงวด อ่าวันที่หนึ่งตุลาคมพี่น้องแนวทางเพิ่นสิเป็นจังไดทั้งหาอาจารย์นี่พี่น้องเพิ่นสิดีคือเล่าบ่นะครับเนาะ อ่ะพี่น้องครับไปเบิ่งไปใส่วันที่กันก่อน ไปเบิ่งของเจ๊อ้อยก่อนพี่น้องเจ๊อ้อยได้สิฟันตัวใดให้นะครับ เราสิฟันตัวใดพี่น้อง นะครับเนาะอ่ะวันที่หนึ่งตุลาเด้อ ผู้ใดก็ถาเบิ่ง นะเจ๊อ้อยเอ้ย ผู้ใดก็ถา นะครับ วันที่หนึ่งตุลา นะครับ แนวทางแต่ละสำนักนี่โอ้พี่น้องเอ้ยนะครับแต่ว่าเอามาคนเอามานี่บ่ธรรมดาเด้อ แล้วแต่พี่น้องสิเชื่อบ่เชื่อแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาแบบใดก็แล้วแต่แต่พ่อใจดีนี่มั่นใจห้าสำนักนี่พี่น้อง นะครับที่เข้ามาใหม่นี่ โอเคพี่น้องบอกว่าโอเคเลย นะครับ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยเด้อ ถ้าเบิ่งรัฐบาลไทยเจ๊อ้อยพี่น้องเอ้ย อ่า เราสิผ่านบ่ เราสิเก่งกับสมกับคำล่ำลือของ อ่าพ่อใจดีบ่นะครับ พ่อใจดีมั่นใจเล่าก็คือมั่นใจเล่าเนาะ เฮ็ดมาทั้งไทยทั้งลาวถ้าเราขอให้ตั้งใจจักหน่อยนะ ขอให้เรามีกระจิตกระใจสู้จักหน่อยนะพี่น้องนะครับบอกได้เลย นะครับ ตัวเต็งอีกตัวหนึ่งตัวตึงอีกตัวหนึ่งได้ล่ะนะครับสำหรับแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะ วิ่งบนล่าง บน ล่าง นะครับวิ่งบนล่างนะครับ วิ่งบนล่างของเจ๊อ้อยเนาะ นะครับ วิ่งบนล่างของเจ๊อ้อย นะครับ ของเจ๊อ้อยก็คือสี่ สี่กับเจ็ดพี่น้องนะครับผู้ใดก็คงสิเห็นแนวทางของเราแล้วเนาะฝีมือของเราเนาะ ก็ติดตามเรา ก็คงสิรู้สิทราบดีแล้วล่ะของแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับจังไดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจงวดวันที่หนึ่งของรัฐบาลไทยให้เรานำแน่ นะครับ นะครับฝากไว้นำแน่เด้อ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กันหลายๆพี่น้องกำลังใจเท่านั้นละที่เฮาสิสู้กันต่อไป นะครับสิได้พิจารณากันไปอีกย้อน กำลังใจ นะครับย้อนกำลังใจนี่แหละพี่น้อง พี่น้องให้กำลังใจมันก็สิเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อใจดีสิจับคู่ให้ เบิ่งพี่น้องสิถือตาถือใจพี่น้องบ่นะครับสำหรับแนวทางเนาะของเจ๊อ้อยพี่น้อง เจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่น้องอ่ะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องนะครับสิถือตาถือใจพี่น้องบ่นะครับ จับคู่พี่น้อง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของเราเด้อ นะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องนะครับแนวทางมีเขามีหลุดได้ บ่มีผู้ใดรู้ได้ดอกว่าเขาหรือหลุดพี่น้อง ชุดที่สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม ครับ นี่คือแนวทางของเจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอย่าลืมให้กำลังใจเล่าพี่น้องนะครับเนาะเราเก่ง ยอมรับว่าเราเก่งพี่น้องต้องให้เครดิตเรากดไลค์กดแชร์รัฐบาลไทยให้เราพี่น้องนะครับเนาะ นะเราสิได้มาเบิ่งโอ้คนกดหลายเบิ่งหลายติดตามหลายเอ้ากำลังใจมันก็สิเกิดขึ้นมานะครับถ้าบ่ อ่าพิจารณากันบ่ช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้ยอหย่างมันสิเกิดนั่นล่ะคำว่าน้อยใจ มันก็มีบ้างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องครับ เจ๊อ้อยจับคู่ให้เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นะครับ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยวันที่หนึ่งตุลาวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดได้พี่น้องเด้อจับคู่ให้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามพี่น้องเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามพี่น้องเอาพี่น้องถ้าผู้ใดเชื่อใจมั่นใจเจ๊อ้อยติดตามเจ๊อ้อยอยู่ก็ให้กำลังใจเราพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยให้กำลังใจเราหลายๆพี่น้อง ผู้ใดกดไลค์กดแชร์คอยโชคให้หมานคอยร่ำให้รวยขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ